คลิปต่อไป มหาราชวังเก่า
มามามาเดี๋ยวหลงกบทัวร์นะ
ค่ะ ไปละขบวนสว ทางเข้า
นี่รับปี้นี่ เอาไปได้เป็นนาทีแล้ว เราเรา
แจ้งบัตรเป็นยังไงแจ้งบัตรเขาทรง
นี่ไง ไกด์เขาทำให้เราแล้วปี้อ่ะ
แจ้งบัตร
ไปลง
เอาเอาด้มๆหน่อยเป็นผ้าบางที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ไม่ลอยไม่ลอย
นะคะแต่สามารถเข้าไปกราบไหว้ทางด้านนอกได้เข้าในบ่ได้เด้อแต่
อ๋อนั่งรอบๆ
ใช่ค่ะทางหน้าประตูแต่ว่าวังนะคะ เข้าไปท่านในได้แต่กระเป๋าไม่ให้เอาเข้าไปแล้วก็หมวกนะคะ ต้องถอดนะคะแว่นตาสีดำก็ถอดค่ะน้องกันเขาก็
ปั้นใครอ่ะ
รูปปั้นของเจ้าศรีสว่างวงศ์ค่ะ ที่ท่าน
ก่อนเอาไปทางนี้ก่อนไป
ก็ต้องให้
กราบก่อนไหมคะกราบนี้ก่อนค่ะ
ก็ต้องให้ไกด์เฝ้าให้กระเป๋าอ่ะใช่ไหม
ได้ได้ค่ะ
เออ
ได้ได้ ห้องนอนกับห้องดนตรีห้องกินข้าวเนาะเป็นวิถีชีวิตของการ
แว่นดำถอด หมวกถอด
สมัยก่อน
กระเป๋าไม่ให้เอาเข้า
อ่าจะมีน้องกันเข้าอยู่ด้านนอก
นางเฝ้า โอเค
นะคะ
มีคนเฝ้าให้อ่า
ถ้าใครจะเข้าก็ตามนั้น
มาแล้วก็เข้าแหละ มาแล้วก็เข้า
มาแล้วต้องเข้าอย่างเดียวค่ะได้
อันนี้คือจุดไฮไลท์ของคลิปนี้นะคะ พระราชวังเก่าของเจ้าสว่างวงศ์ ใช่ไหม เจ้าสว่างวงศ์ใช่ไหมคะ
มองออกว่าลาดการเออท้องพระโรงเออ
กระเป๋าห้ามเอาเข้า
ทุกแห่งเลยกระเป๋าห้ามเอาเข้าหมด
ถ่ายให้ดูข้างนอกนะคะ เพราะว่าด้านในเขาไม่ให้เอามือถือถ่ายเอามือถือเข้าไปได้ แต่ถ่ายรูปไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น ราชวังเดิม
เข้า
กางเกงกางเกงขายาวได้
วันนี้คนเยอะเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นวันหยุด ข้างนอกถ่ายได้ใช่ไหม ไม่ให้ถ่ายด้านในค่ะ เราก็ถ่ายรอบนอก
ต้องมีปี้ด้วยนะ ใช้ปี้ด้วย เดี๋ยว
รอเพื่อนก่อน นั่นไงกลุ่มเพื่อนเขายังอยู่ข้างล่างอยู่ ตรงนี้ถ่ายได้อยู่นะคะพี่น้องแต่ข้างในถ่ายไม่ได้ ถอดหมวกถอดแว่นดำกระเป๋าไว้ด้านนอกนะคะ ทางออกเรียบร้อยชมเรียบร้อยแล้ว จบคลิป เอาห้ามถ่ายรูป อันนี้คนค่อนข้างเยอะนะคะ วันหยุด อันนี้ปี้เข้าชม ราชวัง โน่นกลุ่มเพื่อนๆรออยู่ตรงนู้นอ๋อกันกัน ตั๋วรถไฟนี่เขาไม่ให้จองรู้นะเขาจองวันต่อวันบ่
ก็วันต่อวันหรือว่าอาจจะได้วันหนึ่งครับ
เอาไม่รูปเนี่ย
อ๋อไม่เอา
ส่วนมากก็ต้อง
เอาเอากลับไปแล้วมันเดี๋ยว
รถไฟ
รูปในโอ้ยรูปพวกเราถ่ายก็ตั้งเยอะ
ใช่ครับ
ข้อมูลนะคะ ตั๋วรถไฟเขาไม่ให้จอง
แต่คนเที่ยวเยอะ
เขาจะให้จองแค่ หนึ่งวันนะคะหรือวันต่อวันนะพี่น้องเด้ออันนี้ใกล้เพื่อนบอกเด้อ
เพิ่มรอบก็คือสมมติ
มันก็เลยตอนมามันก็เลยได้นั่ง คนละโบกี้ โบกี้ละสองสามคนห้าหกคนมันก็เลย ไม่ได้นั่งเป็นกรุ๊ปนะคะพี่น้อง ไหว้พระบางเสร็จก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะจุดนี้ ไปเราขึ้นรถมาเนี่ย ไป
มารถเรามาไอ้นกมาอยู่ไหน
ขึ้นรถขึ้นรถ
นู่นนู่นค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ตรงนั้นเราไม่ได้ไปเนาะตรงนั้นคือท้องพระโรงสำหรับ แสดงละครแสดงมโหรีต่างๆเวลา แขกบ้านแขกเมืองมาเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนั้นนะคะอาคารนั้นนะคะ ไม่ได้เข้าไปชม โอ้ปลาเยอะเลย โอ้ปลาเยอะเลย ไปเขาจะกลับกันแล้ว อับไป
เอาแต่ตัวเล็ก
เอาวิ่งเลย วิ่งเลย
ไม่วิ่งครับยาย
กลับกันแล้วนะคะสำหรับ คลิป มหาราชวัง ของหลวงพระบางก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ บางแห่งเพื่อนก็ไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ
นิดเดียวนี่แหละ
ก็ไม่สามารถถ่ายได้นะคะ ก็ให้ดูแต่ ทั่วๆไปนะคะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอบายบายเพียงเท่านี้เด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ยายดูพี่คนนั้น
เอาค่ะ ให้เบิ่งรอบนอก มหาราชวังเพิ่นเด้อเอาเบิ่งมักอันนี้ มักหยัง
เขาใส่กางเกงขายาวทำไมร้อนใช่ไหม
นี่นี่ ใช่ นี่เอาให้ดูข้างด้านนอกนะคะ มหาราชวังเพิ่นอ่ะ จบคลิปจริงๆเด้อพี่น้องเด้อ เราจะไปขึ้นรถแล้ว ค่ะ บ๊ายบายค่ะ